สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มากินข้าวกับแกงหน่อไม้เนาะค่ะเนาะแกงหน่อไม้ใส่เห็ดใส่ผักหวาน ใส่ชะอมผักขาเนาะค่ะเนาะ บ่ได้กินโดนแล้วค่ะ บ่ได้กินโดนแล้วมาค่ะมา ข้าวเหนียวเต็มกล่องหนึ่งแล้วไม่ไหม้ค่ะ อุ้ย อายห้อยๆ มาค่ะมากินน้ำ มาค่ะมากินน้ำกัน น้องป่านไปย่างทางนอก ผักหวาน เห็นนั่น อะไรอย่างก็ล่ะ เบิ่งรายกันอันเบิ่งอันเบ้าเท่า ไปเก็บกระเทียมผมก็มา เบิ่งผมหัวฟูอยู่ บ้าวเท่าแล้วกินเป็นแต่แซ่บบ้านเฮามีผักหลายเนาะค่ะเนาะ อยากเลยเอาใส่ พอเหลียวเห็น พอมีแฮงในตา กันกินปุ๊บก็ต้องเฝ้ากินยาน้ำก้นรถค่ะ สุดยอดละ หนูของ พาน้องสาวหลาเซเลอร์มูนเปียวกระเทียมมาปลูก โอ้แซ่บพี่น้องค่ะแซ่บแซ่บ ไม่ได้กินโดนละ ย้อยอย่าง บักลาพระคันเลิกโรงเรียน ขออนุญาตใส่มือเด้อค่ะเด้อกินแบบบ้านๆค่ะ กินแบบบ้านๆเนาะค่ะเนาะ กินข้าวเหนียวเนาะมาใส่ซ้อนใส่ซอบมันก็บ่คือละพี่น้องค่ะ สุดยอด ถ้าแกงหน่อไม้สดนะสิแซ่บเนาะพี่น้องค่ะ สดแต่เห็ด เห็ดสดๆจากป่า เห็ดหูหนูเห็ดนางรม มาค่ะมา มา มัน ใช่ป่ะ คุณนุ้ยมาฝาก ซื้อบักฮุงซื้อสะเดา ผ่านมาเอามาให้ บ่ได้เห็นกันโดนล่ะแต่ไปเก็บเห็ดดำน้ำกันพี่น้องค่ะ คุณเพื่อนอยู่บ้านไหมว่าซั่นว่า ก็เลยผ่านมา มาค่ะมาแซ่บๆค่ะ ผ่านมาหอยไว้หน้าบ้านค่ะ ไปกินก็ก้อยกุ้งแซ่บ โอ้ยอยากกัดปักพริกล่ะ เห็ดหูหนูปีนี้ก็พอได้เก็บค่ะ เห็ดหยังก็พอได้เก็บบ่หลาย มาค่ะมา ไม่ได้กินโดนแล้ว แซ่บ มันต้องให้ได้อยากๆจังซี่มันจังแซ่บเฮ็ดอีหยัง จักคำกันนะ เอาใส่แล้วก็อดบ่ได้ กินแกงหน่อไม้ที่ต้องสีกปลาแดกใส่น้ำเนาะค่ะเนาะสีกปลาแดกจ้ำ คันผู้กินเค็มก็สิได้ จ้ำปลาแดกใส่คือว่า เพราะว่า อยากจางแน่ กินย่อยยังเนาะ ตายเขา อยู่บ้านก็ตายเขาภาษาไปเก็บมันกระเทียมไปซื้อกระตายเขา ม่วนแตะผักนี่แหละ ป้าดบ่เคย กินแกงหน่อไม้หลาย จังสีโดดแล้วค่ะ ตะไคร้ หอม บ่ได้กินแกงหน่อไม้โดน คิดยาก แซ่บอีหลี แซ่บค่ะพี่น้องค่ะมาเด้อค่ะมาเด้อ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเนาะค่ะเนาะ มากินนำกันค่ะ แซ่บๆ ก้านผักหวานก้านนี้คือยาวแท้ อิจฉา เขาเจ้า ผู้เขาเจ้าได้ขึ้นภูเนาะขึ้นภูเก็บผักหวาน ยายตาอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์แต่บ้านบ่แม่นอยู่โคกค่ะบ่แม่นอยู่อั่น อีหยังก็ล่ะเพิ่นเอิ้น บ้านบ่ได้อยู่อั่น มีภูแม่พี่น้องค่ะ มิแต่นา เลยบ่รู้จักว่า บ่ฮู้รสชาติว่าขึ้นไปเก็บผักหวานเทิงโคกน่ะเป็นจั่งใด บ่เคยได้เก็บ มีโอกาสได้ไปเมืองไทยคันผู้ใด บ้านมีโคกมีหยังมีภูชวนยายตาไปเก็บนี่เด้อค่ะเด้ออยากไปเก็บ อยากรู้ความรู้สึกอัน ยามเราปีนขึ้นไปเก็บตั้งต้นคือเป็นตะม่วนนั่นแหม จานบักใหญ่สิหมดอีหลีพี่น้องค่ะ แซ่บหลาย ข้าวก็ฮ้อนแกงหน่อไม้ก็ฮ้อน เห็ดหูหนูเบิ่งแหน่พี่น้องค่ะ มาเด้อค่ะมาเด้อยายตากินเพื่อค่ะ แซ่บ แซ่บหรือตายเขา เขาหมดซี่ปั้นแล้ว แซ่บอีหลี แซ่บอีหลีอีหลอ มาค่ะมา เฮ้ยงั้นเหมือนกัน แซ่บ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  เห็นบ่าวเฒ่าแล้วม่วนเอาม่วนเอา นอนก็สิบ่หลับ กันเบิ่งยามเมื่อคืน แซ่บเลย เปลี่ยนไม้ลาย จรวดกินหมูมัม มาลัวจั่วจวก ขอบคุณเด้อค่ะเด้อ คนที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันตลอดเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องค่ะ คันบ่มีแนวเก็บก็จะได้มาพากินข้าวนี่แหละค่ะ โชคดีมีเงินใช้รวยๆสักคนค่ะ สวัสดีค่ะ